สวัสดีครับ พ้อผมบ่าวอีสานล่าเงินวอนอีกแล้วครับผม มื้อนี้ครับหมายเดิมครับ มางมหอยอีกแล้วครับ มื้อนี้มากับทีมงานหลายคนบัดนี้ มื้อนั้นมาลองงมเบิ่งกับบ่าวเอกนะครับ สองคน มื้อนี้มากันห้าคนครับ มื้อนี้ มากับน้าอี น้ามืดครับ บ่าวเอก บ่าวแท็กครับ แท็กกี้สายโอนครับ โอนเร็ว หมายเดิมเฮานี่แหละครับ วันนี้เป็นเขาเจ้าปลูกมันครับ ของเกาหลีครับ ปลูกมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็หมายเดิมครับ บรรยากาศเนาะ เขาเจ้าก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้น้ำลงครับ มื้อนี้ เป็นเขาเจ้าบ่ปล่อยน้ำ คิดว่าคลองนี่แหละครับ ที่เฮามามื้อนั้นกับบ่าวเอกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาหลายคนครับ มาห้าคนครับ มื้อนี้ หมายเดิมเฮานี่แหละครับ ว่ามื้อนั้นไปได้กับบักหลาย งมกับบ่าวเอกสองคน มื้อนี้ก็เลยว่า พาทีมงานมาอีกเนาะครับเนาะ โอเคครับ มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ บ่าวเอกกับบ่าวมืดอยู่พุ่นครับ ครับผม ติดตามไปเบิ่งครับ ครับ มากับทีมงานห้าคนมื้อนี้
เอา กูคือบ่ทันได้พ้อจักตัว มาเบิ่งอันนี้มืด มาเบิ่งอันนี้
บ่าวอี
มาเบิ่ง
กับบ่าว
ปุ๊บ
ปิงอะ โอ้ มีฮอดปิงครับบัดนี้ ตาย กล้าบ่เนาะบัดนี้ กูมีฮอดปิงครับบัดนี้
ใครอยู่เด้ ใส่ผ้า ใส่ผ้าอยู่
ฮะ
บ่กัดก็เอาขึ้นโคกซะ มาเอาขึ้นโคกดู
<laughs> มีฮอดปิงครับบัดนี้ มัน
เดี๋ยวมาเอาขึ้นโคก
น้ำมันบ่ไหลเด้ น้ำมันบ่ไหลเด้
มาเอาขึ้นโคกดู
น้ำ คันน้ำไหล มันบ่นั่น มันเป็นหาอยู่บ่องน้ำบ่ไหล ครับ มีฮอดปิงครับ ปิงเกาหลีครับ
โอ้ กูนักขี้เดียมเด้อบาดนี่
ตาย นี่ครับ มาเบิ่งครับ มีฮอดปิงครับบัดนี้
แม่นติ
เอาขึ้นดีๆ ให้มันลงมาหยังบัดนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย พี่ เรื่องพี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปใส่ละบาดนี้ลงน้ำแล้ว
โอ้ยเจ้าละอู้พญานี่นะ
เอาก็งมไปทางอื่นกว่าไม่อยากให้กับมันดูดิ
เสียวมันขึ้นนั่นแหละ
เห็นปีนก็ไม่อยากกับ
ขึ้นมันนั่นเหลือนี่
ไม่อยากกับปีน
โอ้มีหอดปิ่งเนาะบาดนี้ มันน้ำบ่ไหล ต้องออกมากลางๆเฮา ครับ ว่ามืดกับเบาเอกนะครับเนาะโอ้ยเบาอีครับ
เสียวดาบเลย
เบาเอกอยู่ทางพุ่นครับกับ
กูบ่กล้านั่งแล้วบาดนี้
เบาแตก
ไปเยอะหนังตัว
นี่เขาดัก
เขาดักยากจริงๆนะครับเนาะ นะครับ
หน่วยกำลังพอดี
มื้อนี้น้ำลงครับมีปิ่งครับมื้อนี้ โอ้ ปิ่งเกาหลีครับก็คือปิ่งบ้านเฮานี่แหละครับ
บ่มีคุยก็ไม่ปิ่งแล้ว
เนาะ
โอ้งมหอยอยู่เนี่ยไม่เห็นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังไง
โอ้ยบักห่าเงี้ย
ว่ามันก็ร้อนไปได้บาทหนึ่งจักเป็นหยังแล้วมาสู
<laughs> ป่า
โอ้ย
เกิดยามนี้พี่อย่าไปใกล้มัน
มาหมุนอยู่มันก็ร้อนไปแล้วคนแล้วคน
โอ้ นะครับ ไปกันมางมหอยคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มา หาคนครับหาอยู่หากินนะครับ
ถึงนี่แล้ว
ในเกาหลีใต้นะครับเนาะ นี่
หน่วยหอยหน่วยหอย หน่วยกำลังงามงามใหญ่ไหล
ก็เพิ่งมาถึงกันเนาะครับเนาะ
ใหญ่ไหลกับออมบ่แซ่บ
ในไงหลายออมมาแสบหัวมันไงมันหยาบ นี่ครับ หอย ซ้ำนี่ก็ถือว่า พอดีครับแต่ว่ามันอยากไงเนี่ยอยู่ผมว่า สำหรับนั่นนะ หอยบ้านนี้มันจะเปลือกบางครับนี่ครับ งับต่อย ก้นนี่เอากรรไกรตัดเลยครับ
เดี๋ยวเขาสินะ
นี่แหละอันนี้
เขาฉีดยาบ่เป็น
บ่รู้ ก็เมื่อก็เก็บไปเนาะผัก สีน้ำ นะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับโอ้บ่ได้ตั้งครับมื้อนี้ ได้จับเอา นะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็ งม
โอ้แม่เอ้ยเหี้ย
มันยังอีก
ปลาเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่เห็นปิงเลยร้อนแล้ว
ร้อนเลย
ตื่นรถป่าบัดนี้ นะโอ้ย เราอีตื่นป่าครับ
ร้อนก็เลย
เพราะว่าเห็นปิงตัวนึงย่างก็เลยย่าน <laughs> เลยหลอนปิง
ร้อนกับของมันร้อนเบิดคว้างเลย
เอ้ย มันก็ น้ำบ่ไหลเนาะมื้อนั้นน้ำมันไหลแห้ง มันก็ บ่มีปิง อันนี้น้ำมันบ่ไหล
บ่แม่นบ่มีหรอกเจ้าบ่เห็นมันซื่อนี่
มันน้ำบ่ไหลมื้อนี้
โอ้ยเจ้าแห้งหลายตั้งมันจะกล้วยขึ้นเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนั่นย่านสิเกยโอ้ยนี่นะครับหาอยากหากินเนาะในเกาหลีครับมาหางมหอยครับ มื้อนี้น้ำบกหลายกว่ามื้อที่ผมมากับเบาอีก มื้อนี้ หอยกับ งามครับนี่ครับ นี่เพิ่งมาได้สักพักเนาะครับพอได้แล้วครับ ทางพุ่น เบาตะกี้สายโอนนะครับ ตะกี้โอนเร็ว
สายหืน
กับไอ้เบาเอกก็อยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ งมรัดกันมาครับ นี่เบามืดกับเบาเอกครับ ก็ อยู่ฝั่งนี้กับผมนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งครับหาอยู่โอ้กระย่างเร็วโพด
มันบ่มีละ
โอ้ยมันแมนบ่ล่ะ
เศร้าเศร้าก็เศร้าไปมันทั่วๆเนี่ยมันหม่องมีหม่องบ่มีเนาะบางนี้
เออ ก็สิให้มีตลอดมันก็บ่แม่นล่ะ
แม่นตับเตาออกลูกทั้งนั้น
ครับมาเบิ่งกันครับ วิถีอีสานเนาะครับอยู่ไสก็คือกันครับ นี่ก็ชัยภูมินี่ก็หนองบัว
น้องกินอยู่ไสมีดับบ่
รับเบิดแล้วครับคนไทยอยู่ไส ครับ
กับส้น
เหยียบอยู่นี่ก็แม่นนะหอยนี่
ลูกๆก็ไม่เอา
โอ้บ่แม่น
เดี๋ยว
ครับ มื้อนี้น้ำอยากลงเนาะ มื้อนี้ มาพาทีมงานมามื้อนี้หลายคนมา ว่าสิมาเอาแขนๆเลย <laughs> ก็ว่า เฝ้างมเฝ้าเมื่อเนาะ บ่อยากใช้เวลาโดน
มากับเกณฑ์มากับเกณฑ์
มันได้สักพักเนาะครับ ประมาณ20 นาทีเนี่ย10-20 นาที แตกโอนเร็ว แตกกี้โอนเร็วก็อยู่ทางพุ่นครับ
ไปที่สายหิน
เห็นได นี่บ่หอยเฮาเอ๊ะเดี๋ยวมึงหน่อยหอยดูพุ่น โอ้เห็นบ่ เบาอี
โอ้ย
เบามืดนี่เบามืดนี่มีแต่ยืน
กับจม
กับจม
ไปหอยจ้อยพุ่นเลย
เออ
จมหอยจ้อยเลย
จอยจมจนว่าหอยจ้อยแล้วนี่บ่มี เอ็น ตัวสิดูดที่นั่นแล้วนี่หอย นี่น้ำจากลงเอามาแล้วทางไรแล้วทางไร นะครับก็ที่นี่นะครับอยากให้กินนะครับเนาะ คืออยากกินหยังก็พากันไปหานั่น หาหอยหากุ้งหาปูหาปลา มื้อแรงว่าสิพามาไต่ปู สิได้ไปไต่บ่บุนี่ ว่าสิลองเบิ่งว่าสิไปหาไต่ปู ปูนี่ก็คันไปไต่มากับพากันเฮ็ด ปูดองไว้เนาะครับใส่ตำบักหุ่ง กันกับบ้านเฮาน่ะแต่ปูนบ่โตปูนบ่คือกันกับโตปูบ้านเฮาซื่อ ก็สิ
ไข่ปูหิน
เป็นปูหินปู ปูเกาหลีเนาะมันก็บ่คือบ้านเฮาคือว่าล่ะบ่มีปูนาคือบ้านเฮา อ่ะกลับมาเบิ่งกันครับ
เจอของไงล่ะมัน
ครับ น้องมาลัดกันเนาะครับ
เจอของไง
โอ้หอยใหญ่
ของไง
เบายีได้หอยใหญ่ครับ
เออค่อยนำ
ยังงมหอยเลยอย่างน้อนั่นน่ะทั้งนั้น แต่กี้โอนเร็วน่ะบ่มีแนวใส่กระเป๋ากางเกงคิดว่าส่งสีเขียแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะแต่งได้หลายก็มืดเลยนะ
ประสบการณ์ในการหาหอยครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในการหาหอยนะครับ
ไอ้กี้สายหืน
หอยน้ำหอยน้ำครับแต่หอยบกเนี่ยคือเขาชำนาญเลยล่ะครับ
ปกติไม่เคยคำหอยแบบนี้มาก่อน
ปกติไม่เคยหาหอยนะครับ มื้อนี้ กลับมากับทีมงานเนาะครับแต่กี้โอนเร็วนะครับเนาะ
โอ้โห
<laughs>
เสียหาย
โอนซื้อของครูปังคิดยังโอ้ย ตอนนี้ก็มาถึง งมมาพอกันเนาะครับเนาะ เอาอีกขึ้นไปเทิงพุ่นอีก บ่นั่นเลย บ่ลงมาเลย สงสัยหอยทั้งพุ่นหลายครับ คืองมไปตามสายคลองครับ
เอาขี่ป้ายดังดอก เว้ย
นี่ครับ ได้หลายบ่ ตะกี้โอนเร็ว
เต็มกระเป๋า
ปาดพุ่นน่ะ
อยู่สอง
ส่งจะรุด
บ่มีแนวใส่เต็มกระเป๋ากางเกงจนกางเกงสิรุดแล้วครับนะครับ
มีแต่หอยใหญ่
โอ้ เป็นไงเอา
ๆส่งทางนี้
โอ้เบิ่งครับ
ส่งเฮีย
<laughs> ยันส่งเคลียร์
ส่งขี้ได้ก่อน
งมรัดกันมาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ไงครับหอยโอ้หอยเกาหลี สิต้มสิแกงสิอ้อมโอ้แซ่บเบิดครับ
ปีก็เลี้ยง
เมนูเด้
คนไทยหลายมัน
<laughs>
นานนะ
อะไรอะไร
เลี้ยวตัว
ไหน
นี่ยังอี
ตัวแต่เขาบอกนี่ไง
อะไรมันคืออะไร
นี่ครับปิงครับ
เอ้าคือบ่บอก
<laughs> กลัวละเห็นป่ะครับปิง
นี่อยู่บ่
บ่แม่นมันเป็นทาก
<laughs>
เป็นทากเป็นทาก หลายสำเร็จอยู่
อย่าปล่อยให้หอยมันหลุดมือนะครับมันหายไปเลย
ไปขึ้นไปเทิงพุ่นหาเบาเอกเขา ย่างต่อไป
เจ้างุ้มตังนี่น้ำบ่
งมบ่ทั่วดอกงมลงมืออีกเลย
งมหลดเข้าประสบการณ์
<laughs> เนี่ยโอ้ย เบา เบามืดไหมพี่เด้
มันถึงมันไป
นั่นเลย นี่ได้เกือบ นั่นแล้วนะครับเนาะ ครับมาหลายคนกับ
ไปแล้ว
ได้หลายได้เร็ว
มามุกกระสัน
นี่หน่วย
ก็วางกันทั้ง
<laughs> ไปใส่หันบัดนี้ <laughs> ไปใส่ ครับเกาหลีก็มาหาไรนกครับก็จะยิงปืนไรนกอยู่ ทั้งเทิงนี่หน่วยใหญ่ดีแหละมื้อนั้นมากครับ
ยังอยู่ปะเนี่ยยังอยู่ปะเนี่ยยังอะไรยังอะไร
อ่ะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันไป ครับ โอ้ยพี่ได้หน่อยเท่าเราเอาอีกไหม โอ้ย แพ้บักแตกบัดทุกคนเลยป่ะ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวต้องไปสอนจับหอยก่อน
โอ้ยจับหอยบ่เป็น
จับหอยแบบพี่
ครับป้านขึ้นมาครับ ประมาณใช้เวลาประมาณ30 นาทีแล้วครับ
เจ้า20,000 30,000นี่จับหอยจังนี่มัน
อารมณ์ดีแน่นะรอบสองเขาอาจ
ครับตอนนี้ก็พากันเปลี่ยนผ้าเนาะเป็นผ้าเป็นแพร สิกลับแล้วครับ ได้พอสมมาพอควรแล้วครับ
โอ้ได้ไหม
ได้เบิ่งขนาดได้หลายบ่โอ้ย
เอาถุงเสื้อผ้ากู
ได้หอยเฮา
นู่นอยู่ข้างเครื่องรถ
นี่ โอ้นี่ครับ เครื่องถังเนาะ30 นาทีเดี๋ยวมาเฮางมเนาะ บ่โดนดอกชั่วโมงหนึงหรือ30 นาทีนี่แหละครับ นี่มาหลายคนก็ได้เร็วขึ้นว่าหรอวะ ครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอายุหากินนะครับ อายุหากินในเกาหลีใต้นะครับ ได้เวลาแล้วพอแล้วได้พอได้กินแล้วก็สิพากันกลับเนาะ ครับวันหยุดเนาะครับเนาะหาอยากหากินโอ้ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อบ่าวอีสานล่าเงินวอนครับ
หนึ่งกินเจ้าแหละ
ก็ขอบคุณ แฟนคลับ ทุกผู้ทุกคนคนที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ชีวิตแรงงานในเกาหลีใต้เนาะครับเนาะหาอยากหากินเนาะครับเนาะ นี่ครับหอยโอเคครับขอบคุณครับ